จับเหล็กที่ปลายเลย จับที่ปลายเลย
เนี่ย
หมุนขึ้นนิดนึงหมุนขึ้นให้หมุนหมุนนิดนึง หมุนหมุนอีก อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ นี่อันนี้เป็นตัวตัวเลื่อนขนาดความสูงใช่ไหมครับ
ครับ
ความสูงของต้นไม้เท่าอันเท่าไหร่
ตอนนี้ตก สี่พัน สี่พันว่า ไม้ซอยลูกตาลนี่ทำไว้ ก็คือว่าตอนไหนมัน มันขึ้นยากหรือว่ามัน คือว่าความมันไววะ มันไววะ
อืม
ได้ปริมาณมากว่า
ครับ
วันหนึ่งได้หลายตอน ถึงมันมันต้นว่าต้นต้นว่าไม้พ้อย
แล้ว
เล็กนี่
อืม
ตอนนี้ก็คนใช้เป็นแบบแบบไม้ก้อยนี่ เกือบเกือบทุกคนเลย ไม้พ้อยเขาไม่ใช้กันเลย เพราะมันมันดีว่ามันทนว่า
ครับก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 ารขึ้นตาลกับการขึ้นตาลกับไอ้ที่สอยนี่อันไหนดีกว่ากัน
ที่ช่วยนี่มันจะช่วยได้ไววะ
อืม
ขึ้นขึ้นมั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 นจะเหนื่อยวะ
วันวันเนื้อสอยเท่าไหร่ครับประมาณที่ใช่
วันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบตันก็ได้
อืม
แล้วแต่
ครับ ตกราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้อืม
ตอนนี้ก็ตกประมาณสี่พัน สี่พันถึงสี่พันห้าอยู่ตรงนั้นนะครับ หมายค่อย ใช้ได้ เป็นว่าเป็นสิบปีนั่นแหละตามไม่ทำไม่ยัก <laughs>